'Cause I love you for infinity. I love you for infinity.
โอเค สวัสดีทุกผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Identity V กันเช่นเคย วันนี้นะคะเรากับลูกๆแฟมเนี่ยก็จะมาพูดถึงกันเรื่องเครื่องประดับชิ้นหนึ่งค่ะ ที่มีคนพูดถึงแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าพี่คะมันได้รับมาจากไหน แล้วก็มีเอฟเฟกต์ยังไงใช้ยังไง มาเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยค่ะ กดเข้ามาที่ตรงยอดเติมตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนเข้ามาตรงนี้ เห็นไหมคะว่ามันจะมีประดับม่วงอยู่ชิ้นหนึ่ง limited เป็นหมึกสีแดงนะคะ ก็จะได้มาตอนที่เราเติมครบ 250,000 กระดุมแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และความพิเศษของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่สามารถใช้ได้ทั้งฮันแล้วก็ทั้ง Survivor เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่เติมถึงอยู่แล้ว สามารถใช้ได้ที่หมวดบันเทิงต่างๆไม่ว่าจะเป็นทารอตหรือว่าจะเป็น82 82ฮัน82เซอร์สามารถใช้ได้เลยค่ะ แต่สำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้แชร์ประดับนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าใช้ได้เพียงแค่ในหมวดปกติเท่านั้นสามารถกดที่ตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ไม่พอค่ะ ถ้าเป็นคนที่ต้องการที่จะใช้แชร์ประดับ สามารถใส่ได้แค่ประดับเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนประดับอื่นเนี่ย พอใส่แล้วก็จะไม่มีผลกับหมึกสีแดงนี้นะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้ามาในโหมดทารอตกัน เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเกอิชามาก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อหลอกฝ่ายตรงข้ามกันค่ะ ก็จะได้แบบว่าไล่ง่ายๆหน่อยพอถึงเวลาใกล้ๆแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวที่เราต้องการจะเล่นนะคะ แต่ว่า ถ้าเราเล่นแมรี่ในทารอตก็จะไล่ช้าหน่อยนะ โอเค เกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย เกิดตรงนี้ก็ถ้าฝั่งของเราเกิดบ้านเล็กก็จะง่ายหน่อยละ เธอจำจุดเกิดของคนได้หมดแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่จำได้หมดแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าฝั่งเราเกิดบ้านเล็กฝั่งนู้นก็เกิดอยู่ตรงแถวประตูนั่นแหละนะ จำจุดเกิดแม่นจริงๆ ก็เราจะมาดูกันนะว่าเธอจะแม่นอย่างที่เธอพูดหรือเปล่า แม่นอยู่แล้วนั่นไงนั่งกันอยู่หนึ่งคนแต่ว่ากระจกฉันไม่แม่นนะสิ กระจกฉันไม่แม่นเอาตีมั่วหมดแล้วแม่จ๋าอ้าวมาวับมาเลยแล้วกัน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ใครเจอใครก็เอาก่อนหมดแล้วตอนนี้เอาหมอตีนี้เป็นอะไรกันเนี่ยฮะหนีกันจังเลยปกติผู้ติดตามเขาจะมาแจกแผลกันไม่ใช่เหรอ อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งเข้าโรงงานก่อนก็ได้ ถ้าได้ skill เยอะๆก็จะดีเพราะว่าฮันเป็นน้ำหอมด้วยไง เอาละนะ กระจกมาภายในอีก2 วิพอกระจกมาแล้วก็เสกมันดึงทีเอากระจกไกลไปอีกบ้าบอมาก วันนี้กระจกเธอเป็นอะไรเดี๋ยวเจ้าของช่องกระจกเพี้ยนค่ะวันนี้กระจกเพี้ยนมากเลย เอามาเอ้ยขอแผลสาวน้อยก่อนก็ได้อ๋อ ขอแผลสาวน้อยก่อนก็ได้ ขอก่อนก็ได้ ตีนี้นี่มันเป็นอะไรกันเนี่ยฮะทำไมมันห่วงแผลกันจังเลยไม่เป็นไรเอาแผลราชาก็ได้ เธออย่าใจร้อนสิก็จะไม่ให้ใจร้อนได้ยังไงล่ะฉันเล่นเธอในทารอตแล้วฉันแบบไล่ช้านี่นะ ไล่ช้าผิดอะไรล่ะฉันไม่มี blink แล้ว cooldown กระจกเธอก็นานด้วย ครูดาวกระจกก็ได้ด้วยตีเนี่ยมันก็ห่วงแผลก็ซะด้วยสินะเอาละกระจกมาแล้วเสกหนึ่งทีน่าจะน้ำหอมทันหรือเปล่าทันจริงๆด้วย โอเค มาถ้าได้ไม่ได้น้ำแผลก็น้ำแผลวะก็ขอเธอก็แล้วกันมาไม่ได้แผลน้ำหอมเป็นน้ำแผลเฉยเอามา วนมากระจกหมดพอดีวับไม่ทัน เจ้าของช่องเธอต้องใจเย็นๆหน่อยนะ เธอไล่ช้าเธอก็เรายอมรับซะบ้างสิยอมรับอยู่แล้วค่ะแต่ว่าขอหน่อยสักคนโอ้โหวิ่งกันบล็อกกันเก่งจริงๆเลยตี้นี่เป็นอะไรกันเนี่ยฮะ เอาเลยนะ1 วิแล้วก็เสกกระจกมา ไฮ เอาติดถังอ่ะ โอ๊ยวันนี้กระจกใช้ไม่ได้นะเอาฉันเอาหมอก็ได้ <laughs> ฉันเอาหมอก็ได้เอาไม่เป็นไรเห็นนะมาอยู่หลังไม้น่ะชึบอ้าว พับไม่พับเราพับช้าไปนิดนึงเอาไม่เป็นไร อยู่ฝั่งนู้นสินะโอ้โหกระจกก็ไม่ทันใจเลยนี่แหละคือสาเหตุที่ชอบเล่นเกรซในทารอตมากกว่า เจ้าของช่องหยุดบ่นทีเถอะอ้าวไม่บ่นแล้วจะให้อะไรก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนี่นะ โอเคอีก1 วิมา กระจกมาแล้วขอแผลหนึ่งได้หรือเปล่าอ้าวมันจ่ายทุกอย่างที่มีเลยอย่างนั้นเหรอ ไอ้มักกะทากับไอ้ อะไรนะมักกะทากับนาฬิกาที่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่ค่ะทุกคนคืออัศวินฝั่งนู้นเนี่ยก็คือเขาหลุดไปหรือว่าปิงไปก็ไม่รู้ค่ะก็เหมือนเราจะได้เปรียบใช่ไหมแต่ไม่เลยเว้ยคือเพราะอะไรน่ะเหรอเพราะฝั่งของเรามาช่วย ฝั่งนู้นเหรอเปล่ามาช่วยแบบมาช่วยขวางเราได้แหละ <laughs> รู้นะว่าจะมาช่วยแต่ชอบบังกันน่ะเดี๋ยวถอยหน่อยจะบิงเอา มาบังทำไมอะน้ำหอมบลิงไม่ถึงเลยเนี่ยไม่ชอบให้มาบังอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเขาว่ามันเสกกระจกมันเล็งไม่ได้อะ มาทำไมคือรู้ว่าจะมาช่วยแต่นี่คือเดินมันทำไมอ้าว โอ้ยงงหมดแล้วเงาใครเป็นเงาใครเนี่ยเอา โอ้ยเงาใครเป็นเงาใครเนี่ยโอ้ย ถอยไปหน่อยได้ไหมฝั่งนู้นเขากลับมาแล้วเนี่ยก็กลับไปหาฝั่งโอ้ย เอ็มม่านี่ก็อีกคนนึงเดี๋ยวจับตีตูดลายเลยใครมันขวางนะใครมันขวางนะเดี๋ยวฉันจะจับทำต้มยำให้หมดเลยนี่ฮะ เอาไม้ฟรีสวย อ้าวใครขวางอีกไหมใครขวางอีกฉันจะจับไปทำต้มยำให้หมดทั้งตี้เลยนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนนี่ไงพอใจกระจกแล้วก็ชอบใจไอเทพไม่เป็นไรงั้นเราก็ขอสาวน้อยให้มันล้มก่อนก็แล้วกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันไม่รีบฝั่งของเรายังไม่เสียยังไม่เสียแผลอะไรเลยสักนิดนึงน่ะแต่ฝั่งนู้นล้มไปหมดแล้วมานี่เดี๋ยวนี้เลยกดทอยเท้าวิ่งไปหาแล้วอ้าวเปรทุกอย่างเพื่อให้ได้ลอฟฟิน โอเคมาเลยมาเลยมาเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขอหน่อยแล้วกันแผลที่สองมันก็ไม่ให้ซะด้วยนะอ่ะไม่เป็นไรเราก็มาเริ่มกันใหม่เราก็มาเริ่มกันใหม่ถือว่าฝั่งนู้นเขาเพิ่งเข้ามาก็แล้วกันนะเอามา โอ้ยมันติดถังตรงนี้เนี่ย <laughs> มันติดถังตรงนี้เนี่ยเอาไม่เป็นไรเดินเข้ามาก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็ชึบหนึ่งทีอ้าวสาวน้อยยืนอะไรลูกสาวน้อยยืนอะไรลูก ยืนอะไรหนูยืนอะไร เจ้าของช่องขอเอาเคลียร์คนนี้ออกทิ้งไปหน่อยสิรำคาญเหลือเกินอ่าฮะก็ระหว่างที่ครูดาวกระจกยังไม่มาไงเราก็ตีทุกอย่างตีแหลกและแจกยิ้มกันไปให้หมดอ้าวจะหนีไปไหนจ๊ะอ้าวอ้าวสวยสิจ่าย item ก่อนฉันจ่ายกระจกแบบนี้เสกกระจกขึ้นมาเดินซ้ายแล้วก็ตวัดขวาทีนึง ไปเลยจ้ะ ตรงนี้มีไม้อยู่งั้นเราก็เคลียร์ไม้ไปก่อนเลยเคลียร์ทำไมเจ้าของช่องเธอจะเคลียร์ทำไมซ่อมเก้าอี้ก็ว่าไปอย่างเคลียร์ทำไมนะเหรอก็เคลียร์เอาไว้หลบปืนยังไงล่ะคะเอามาไปไหนออกไปให้หมดเลย นี่ไงหนึ่งที <laughs> สองกระบอกขอบคุณนะคะ แหมสองกระบอกงั้นก็ขอหน่อยได้ไหมสักคนหนึ่งขอแต้มหน่อยนะ ไปไหนสาวน้อยกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะเสียพุ่งตากันไปอีกแล้วบ้าบอมากจริงๆแล้วนะคะก็ถามว่าแต่ก่อนได้ฉายามือ terror เพราะว่าตี terror เก่งไหมก็ท่ามันจะมีอยู่ท่าหนึ่งของแมรี่เลยค่ะที่ใช้ได้ตลอดเลยนะคะก็พอจบแอนิเมชันก็ตีเลยแบบนี้นี่ไงง่ายๆแต่ว่าเทคนิคนี้นะคะใช้หลายรอบไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวเซอร์เขาจะรู้แหมได้ทีเอาใหญ่เลยนะเจ้าของช่องแน่นอนแน่นอนก็แชร์ trick กันได้อยู่นิดนึงเพื่อความไวสาวน้อยสาวน้อยเวลาจะล้มเขาต้องล้มทั้งตี้นะลูกแหมเธอจะทิ้งเพื่อนเอาไว้คนเดียวไม่ได้หรอกนะเธอต้องล้มไปกันไปให้หมดเลยวิ่งไปไหนยังไงก็ล้มอยู่ดีแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกให้ด้วยนะขอบใจมากเลยนะเอามาไปนั่งกันเลยลูกปกติใช้ประดับทองอ่ะแล้วพอแบบว่า อุ้มปกติไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยแฮะเอานั่งลงไปหมอลุกแล้วเจ้าของช่องจำได้ไหมว่าหมออยู่ตรงไหนน่ะอยู่ตรงนู้นแหละน่าจะลุกแล้วก็ฮิวเลยโอเคเสกกระจกไกลไปรู้เรื่อง <laughs> ก็บอกว่าไกลไปแล้วทำไมยังจะพยายามตีอีกล่ะก็ความพยายามอยู่ที่ไหนยังไงล่ะเอาล่ะขอใช้แต่ว่าน่าจะใช้ไม่ได้แล้วแหละเพราะเขารู้แล้วอะ หลงกลไหมหลงกลไหมหลงกลหลงกลหรือเปล่าไม่หลงกลแฮะอุ๊ยขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือนะจ๊ะแต่ไม่ต้องก็ได้ฉันมีเช็ดเลือดไว้อยู่แล้ว ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือที่ทำให้เร่งเช็ดเลือดนะคะแต่มันก็ไม่ได้ <laughs> ช่วยอะไรเลย ก็ขอบคุณที่ช่วยแล้วกันนะคะแต่บางทีมันเสียจังหวะฮันนะก็อย่าช่วยจะดีกว่านะ <laughs> แล้วเธอจะกดไม้คทาทำไมนะหมอทำไมไม่ซื้อให้หมอทำไมไม่ซื้อให้ราชาทำไมไม่ซื้อให้ราชาเอามาใช้เองทำไม เอามาใช้เองทำไมมานี่เลยมาเอ้ยเดี๋ยวนะ สาวน้อยไปไหน ตามธรรมเนียมนะลูกเวลาเขาจะล้มเขาต้องล้มด้วยกันทั้งตี้อย่างนี้อย่าทิ้งเพื่อนโอเคไหมไปทุกคนกลับบ้าน เยี่ยมเลยเจ้าของช่องเธอก็ทำได้อยู่นี่นะก็ให้เครดิตของราชาฝั่งของเราด้วยนะถ้าจุกไม่นานเราก็ไม่ชนะหรอก เยี่ยมเลยกลับคฤหาสน์กันดีกว่า มากันที่ตาที่2นะคะแหมเป็น skin ที่น่ารักอยู่นะเห็นไหม <laughs> น่ารักอะไรล่ะคะก็มีแต่คนบอกว่าหนูเป็นเด็กผีอะก็เด็กผีไหมก็อยู่ที่คนเล่นนั่นแหละนะ <laughs> แล้วพี่เคยเป็นเด็กผีไหมคะ ก็เคยนะตอนที่หนูยังไม่ถูก nerf อะลูก buff หรือ nerf วะก็ตอนที่หนูยังโดน cancel อะไรอย่างเงี้ยได้ก็ทำไปบ่อยอยู่นะ <laughs> แสดงว่าพี่ก็เคยเป็นเด็กผีเหมือนกัน โอเคอีเด็กเป็ดแหมเริ่มด่ากูเลยนะเปิดมาเนี่ย ฉมวกเกรสตามหลังมาแล้วถ้าอย่างนั้นเราก็วิ่งฉีกไปเลยเดี๋ยววิ่งไปไกลๆหน่อยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราเสียแผลเนี่ยเราก็จะทำการ warp กลับไปหาผู้ติดตามทันทีก็อันนี้ไงเสียละก็ถ้าเกิดว่านางปักฉมวกมานะคะนางก็จะมาถึงตรงนี้อย่างน้อยนางก็เสียฉมวกค่ะพอนางเสียฉมวกแล้วอย่างน้อยเราก็ได้อยู่กับผู้ติดตามของเราด้วยนะคะนี่เห็นไหมนางปักฉมวกมาแล้วก็อย่างน้อยให้นางเสียฉมวก สวัสดีค่ะผู้ติดตามที่น่ารักเราไปแล้วเด้อวิ่งเข้าไม้แล้ว เดี๋ยวพยายามไม่อยากให้ผู้ติดตามใช้ไม้เท่าไหร่นะคะแต่เขาก็จะใช้กันอยู่ดีนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าถ้าเราเจอเกรซเราก็ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่เรามีไฟเฟเฟกไงก็แค่จับจังหวะแล้วก็ใช้ให้ได้ เรามีตังค์อยู่1,800แล้วนะคะตอนนี้ผู้ติดตามส่งมาให้มาทางซ้ายทางขวามาทางขวาเราก็ฉีกซ้ายเลยจ้า โอเคต้นเกมก็น้ำไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอกนะ วิ่งไปเลยไปวิ่งไปไกลๆเดี๋ยววิ่งไปหาตรง อะไรนะพรมแดนดีกว่าเพราะว่าเห็นว่าเขาน่าจะเล่น warp กันไม่เยอะนะ คงไม่ใช่ warp โอริโอดอกใช่ไหม อ้าว <laughs> เขาตีไปแล้วอะ อุตส่าห์ซื้อน้ำหอมมาไม่เป็นไรโอ้นี่ไง warp โอริโอจริงด้วย <laughs> warp โอริโอจริงด้วยอ้าวจะอ้อมไปไหนเราก็ฉีกได้พี่เจ้าของช่องยังแม่นน้ำหอมอยู่ไหมคะแม่นจริงไหมก็ถามใจเธอดูแล้วกันลูกอ้าวฉีกแล้วไปละบ๊ายบาย <laughs> น้ำหอมเอ้ยไม่ใช่น้ำหอมก็ยังเหลืออยู่กระดาษก็ยังเหลืออยู่ตาแดงด้วยเราจะพยายามไม่ให้มันเข้ามาใกล้เราได้เด็ดขาดเลยจนกว่าตาแดงมันจะหมดแล้วนะ วิ่งหนีไปก่อนเลยอย่ามายุ่งกับชาหนันปักฉมวกและ1 EA ไปแล้วอย่ามายุ่งกับฉันเลยปล่อยฉันจะมีความสุขกับครอบครัวของฉันเถอะนะ <laughs> มาซ้ายมาขวาอ้าวเดี๋ยวคนน้ำหอมทันไม่ได้ไปทันจ้าไปแล้ว <laughs> น้ำหอมไม่ทันงั้นเราก็ไปแล้วคือน้องก็มากินดอฟลินไม่ได้ด้วยเราก็พยายามแบบ ถ้าแบบสำหรับบางคนแล้วนะคะก็จะพยายามแบบ ไม่เจ็บเลยหรือพยายามจะแบบฮิวตัวเองทุกครั้งที่มีโอกาสอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าสำหรับบางคนก็คือห่วงแผลมากเกินไปก็ไม่ดีนะเอาปิงปิงหนูปิงค่ะอ้าวมีคนหาไม่เจอโอเคความปิงยังช่วยได้อยู่ ทุกอย่างลั่นไปหมดแล้ว <laughs> ลั่นไปหมดทุกอย่างแล้วข้ามแล้ว1 EA ไปแล้วจ้าฝั่งนู้นยังไม่เสียแผลเลยเพราะว่าเขาเป็นหมอด้วยแหละ เขาเป็นหมอด้วยก็ถึงยังไงก็ฮิลได้อยู่ตลอดนะคะของเรานี่คือเสียแผลก็ไม่เป็นไรค่ะพยายามทำให้ไม่เสียแผลต่อไปก็พอแล้วนะคะ โอเค วนน้ำมาเดี๋ยวเราเข้าไม้พับไม้แล้วก็ฉีกไปเลยแล้วกัน ฮึบฉีกมาได้ไม่ไกลมากหรอก เพราะว่าตัวน้องสาวน้อยเขาตัวเล็กไงงั้นเราก็ลักบี้ไปแทนเลยแล้วกัน bye bye นะ ยังจะตามมาได้อีกเหรอเนี่ย โอ้โหฉมวกเธอทำด้วยอะไร ถอยออกไป ถอยออกไป เอ้ยนี่เนี่ยหลบหนึ่งทีนี่ไงหลบไม่โดนอ้าวโดนผู้ติดตามเราแทนละ <laughs> ขอโทษ ขอโทษนะ ขอโทษนะแต่ไปก่อนนะ <laughs> ไปก่อนนะ โอ้ย ฝั่งนู้นก็คือยังไม่เกิดเลยเอ้ยยังไม่เสียแผลเลยอ่ะเอ้สัญลักษณ์นั้นมันคืออะไรวะไม่เข้าใจ สัญลักษณ์นั้นมันคืออะไรอ่ะไอ้นาฬิกาทรายเมื่อกี้เดี๋ยวซื้ออันนี้มาก่อน อย่างน้อยเวลานางวนน้ำอะค่ะ ก็พยายามทำให้นางหาตัวไม่ค่อยเจอก็จะดีกว่านางจะได้วนไม่ถูกเนาะ นี่ไงวนไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่ เวลาเห็นคนใช้นาฬิกาแล้วแบบใช้ไม่คุ้มอันนี้หงุดหงิดมากเลย เอาละค่าไม้ทิ้งไปก่อนเลย ก็ เกรซคนนี้เขาพกตัวทองมานะคะ เกรซที่ไม่มี blink อย่างนั้นเหรอ ก็ดีเหมือนกันนี่ โอเค เดี๋ยววิ่งวิ่งฉีกไปไกลๆเออ นั่นแหละดีนะมันไม่ cancel ไอ้บ้าบอ ถ้าเกิดว่ายัง cancel อยู่นะ โอ้โห ร้องกรี๊ดกับผู้ติดตามแน่นอนเลย วิ่งเข้ามาตรงนี้ยังตามอยู่ โอ้แจกปืนไปอีกอันนึงละ ไม่รู้ว่าใช้ตัวทองไปหรือยัง น่าจะใช้ไปแล้วละมั้ง ไม่รู้สิ เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึง เรามีปืนอยู่ข้างหลังยังไง ยังไงเราก็เป็นปืนของราชาอยู่แล้วก็ใช้ได้อยู่แล้วแหละ เอาไว้แบบว่าให้มันเสียตัวทองไง โอ้โหฉมวกฉมวกนี่ก็มาบ่อยเกิน ไม่มี blink อย่างนั้นเหรอก็พับไม้ไปซะเลย ถ้าเป็นเกรซที่ไม่มี blink นะคะ ก็เปไม้ไปนั่นแหละ เดี๋ยวเริ่มเกมใหม่มันก็ reset เองนั่นแหละ ไม่ต้องไปหวงวงหวงไม้อะไรมากหรอก วิ่งไปก่อนแล้วจ้า จะตามมาตรงไหนไม่รู้แต่พับไปก่อนแล้ว เข้าไม้ไปอีกที ไม่พังไม้ด้วยก็ข้ามไปอีกหนึ่งที ไม่มี blink ก็สบายเลยค่ะ มาทางไหนซ้ายขวาหน้าหลัง มามาดี มาปักฉมวกแล้วใช่ไหม ขอเช็คหน่อยว่ามีตัวทองหรือเปล่า เออ น่าจะเพิ่งใช้ไปนะ โอเค วิ่งไปเลยเด้อ ฝั่งนู้นได้เจ็บแล้ว ฝั่งนู้นเจ็บแล้ว แต่เราเจ็บเยอะกว่า เราก็พยายามไม่ให้เจ็บอีกรอบนึงก็แล้วกันนะ มีกระดาษเหลืออยู่ ส่วนไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วอ่ะ ดอฟฟินก็ซื้อไม่ได้อ่ะ เหลือตังค์อยู่3,500เฮ้ยเดี๋ยวนะ ว้าวใครอ่ะ ชึบ โอ้โห ฉันจะไม่เชื่อใจนักบุญหญิงฝั่งตรงข้ามอีกแล้ว ว้าวโอริโอเก่งเวอร์ ไปแล้ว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  โอ้โห <laughs> เดี๋ยวอันนี้เอาไว้นิดนึง เพราะว่าระหว่างนี้จะได้หายตัวนะคะ หายตัวก็จะได้ฉีกไปยาวๆเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าตามมาเลย <laughs> ปล่อยฉันได้มีความสุขเถอะนะ ปล่อยหนูไปซื้อของเล่นที่งานวัดเถอะนะ เดี๋ยวสร้างร่างรองตรงนี้หลอกเอาไว้นะคะ จริงๆในเกมเนี่ยผู้ติดตามก็คิดว่าเราเนี่ย เป็นร่างหลอกเป็นร่างปลอม คิดว่าตรงนั้นนะคือเราเว้ย ก็ดีเพราะว่าท่าทางของผู้ติดตามเนี่ยแหละสามารถหลอกล่อฮันได้นะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค อย่างน้อยนะคะ ก็ให้ hunter เสียตังค์แบบว่าเสียเงินซื้อลูกตาบ่อยๆหน่อย ก็จะได้ไม่มีเงินซื้อน้ำยา เอาละจ้ะ เอาน่าจะตามมาแล้วแหละ โอเค มาทางไหนทางซ้ายทางขวามาข้างหน้างั้นเราก็พับไม้ไปก่อนเลย blink เกรซไม่มี blink นี่ก็สบายดีเหมือนกันนะ โอเค มาเลย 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 ไปหาผู้ติดตามแล้วนะ ขอไปหาผู้ติดตามแล้วนะ วางกระดาษหนึ่งที่ไม่ต้องตามหนูมาค่ะ ไปไกลๆอุ้ยขอบคุณค่ะ โอ้โหผู้ติดตามเรารวยมาก แต่เดี๋ยวกลับมาเก็บแล้วกันนะเขาวิ่งใช้นาฬิกาไปก่อน ไม่มี blink ก็สบายเลยค่ะ ก็พยายามข้ามไม้ข้ามหน้าต่างเยอะๆ ถ้าเกิดว่าเกรซปักฉมวกแล้วต้องเก็บฉมวกนี่แหละ คือเขาจะเสียฉมวกแล้วก็เสียเวลาด้วย ดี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 จากใจคนเป็นเกรซแล้วนะคะ เป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากเลยค่ะ ปักฉมวกไปด้านหลัง แล้วก็เข้าตรงนี้ อ้าวเดี๋ยว <laughs> แหมตีกันก่อนเลยนะ แหม แหมดักหน้าฉันอย่างนั้นเหรอไปแล้ว ไปแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จัก เอ้ย ไม่ต้องจำเป็นว่าเราจะต้องหายเจ็บตลอดนี่ไง เราก็ยื้อจนกว่าฝั่งตรงข้ามจะล้มนะคะปาไอ้ วางกระดาษไปอีกรอบนึงวิลักบี้มาแล้วงั้นหนูก็ ยังขอรอให้เขาเก็บฉมวกก่อนนะคะ เก็บฉมวกแล้วเราค่อยใช้ ชึบข้ามมาอีกหนึ่งทีเอามีค้างนิดหนึ่งด้วย อ้าวหมอสวัสดีค่ะ หมอล้อมอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ ข้างหลังของเราเนี่ยคือเคลียร์ผู้ติดตามกันไปเรื่อยๆเลย โอเคเคเลยเคเลยเคเลย เดี๋ยววิ่งเล่นในสุสานต่อนะคะ ฝั่งนู้นเพิ่งเล่นไปใช่ไหมแสดงว่าไม้น่าจะแบบเยอะอยู่นะ พังไม้ไปเพียบเลย ตอนที่เราเล่นเรายังไม่พังไม้มาเยอะขนาดนี้เลยนะ อ๋อ ที่หมอเขาจุกนานเพราะว่าเขาเปย์มาเยอะหรือเปล่า เออ ก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าหมอเขาส่วนใหญ่เขาจะแบบว่าเกาะไม้กันเราก็เป็นค่ะ แต่ว่ามันต้องใช้ไม้ทุกแผ่นขนาดนี้เลยโอเค โอเคเลย โอเค โอเคอ่ะก็อาจจะเป็นวิธีเล่นของเขานะคะ เราก็ไปว่าเขาไม่ได้เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็เปย์ทุกอย่างเหมือนกัน เอ้าไม่มี blink อีกแล้ว <laughs> ไม่มี blink อีกแล้ว ไปแล้วค่ะ เพราะเราก็ใช้ไม้ไปเยอะอยู่นะตรงนี้เนี่ย น่าจะเป็นผู้ติดตามเราเองหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ผิดพลาดขออภัย ไปทางไหน ทางซ้าย ฉีกขวา ไปแล้วนะจ๊ะ ฝั่งนู้นเมื่อไหร่เขาจะล้มอีกรอบหนึ่งสักทีเนี่ย หมอเป็นหมอที่ถึกมากรู้ตัวไหม เราก็เป็นสาวน้อยที่สับตีนแตกไวมาก โอ้โห เท้าไฟ ไปแล้ว โอ้ต้องจ่ายลักบี้ไปก่อนน่ะ ต้องจ่ายลักบี้ก่อนน่ะ เพราะว่า เกรซเขาแบบเก็บฉมวกแล้ว เดี๋ยวมันแตกนะไหม โอเค โอ้โห โอเค เดี๋ยวใช้ลักบี้ให้หมดแป๊บ เงียบ ผู้ติดตามซื้ออะไรไว้ให้ที่ศพหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่านะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยววิ่งวิ่งฉี่ไปก่อน พยายามวิ่งนำผู้ติดตามเข้าไว้ ปักฉมวกอีกแล้วเหรอ แล้วก็ไม่ยอมพังไม้ด้วยนะ พังมั่งก็ได้ โอเค เอาเขาซื้ออีกามาให้ แต่เขาน่าจะลืมสลับหรือเปล่า เดี๋ยวเราซื้อเข็มมาก่อนแล้วกันนะคะ อย่างน้อยก็อยู่ห่างแล้วนี่ อยู่ห่างแล้วเราก็มาฮิวใกล้ๆไม้เลยแล้วกัน จะได้แบบมีทางหนีที่ไล่ นิดนึง โอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไรยังมีช่องโหว่อยู่ โอ้ มาทำไม มาทำไมออกไปไกลๆสิ มีไฟฟรีเอฟเฟกต์อยู่นะคะ ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น โอ้ย โอ้โห จ่ายตัวทอง จ่ายทำไมไอ้ไม่ ความสู้ชีวิต ความสู้ชีวิตไม้ โอ้ my god โอ๊ย โอเค ตอนนี้นะคะ ก็หวังแค่อย่างเดียวคือประตูจะเปิดแล้วใช่ไหม เราก็หวังแค่อย่างเดียวว่าตอนที่เราจะออกประตูอะค่ะ ขอให้ฮันฝั่งนู้นอะ ทำให้ราชาล้มให้ได้ ไม่ต้องจับนั่งเก้าอี้ก็ได้ ขอให้ล้มค้างไว้นั่นแหละ อย่างน้อยแบบ บอกผู้ติดตามไว้แล้ว ผู้ติดตาม ผู้ติดตาม ช่วยด้วยค่ะ อีกแค่ 3 วิ กันไว้ให้ด้วย กันไว้ให้ด้วย ขอให้ฝั่งตรงข้ามออกยังไม่ทัน ยังไม่ทัน วางกระดาษไปก่อน วางกระดาษไปก่อน 1 EA อย่าเข้ามานะ มีผู้ติดตามตามซับอยู่ค่ะ โอเค อย่ามาบังสิ ออกไปไกลๆ ไปบังผู้ติดตาม ไปบังราชาเธอนู่นไป <laughs> โอ้ยโคตรตึงเลย โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ กับคลิปที่ให้ดูเอฟเฟกต์ของตามประดับนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย